สวัสดีครับเราจะอยู่ตอนนี้อยู่กับ แนวใหม่เปิดแนวเลยนะครับ อยู่กับ รายการ Exhaust Cat Gaming นะฮะวันนี้เราจะอยู่ที่เกม ติ่งอะไรไม่รู้ครับ เห็นมันอยู่ ใน มันอยู่ในอะไรนะ เออ นั่นแหละ ทุย แล้วตอนนี้เราก็อยู่กับพิธีกร รับเชิญพิเศษครับ น้องออมครับออมซ่า007ครับผมวันนี้ พามาเล่นด้วยเปิดแนวเริ่มแรก ครบ10เนี่ยจะมีกิจกรรมเล็กๆน้อยๆฮะ ถ้ามันครบ10เมื่อไหร่เนี่ยมันจะ ใช่ฮะมันจะมีกิจกรรมเล็กเล็กๆน้อยๆตามมาฮะแน่เราไม่หวังมากเราเอา10เนี่ยแหละ หลังจากนั้นก็ค่อยเริ่มฮะ เมื่อไม่การไม่เสียเวลาเลยครับเริ่มเลยครับผมแล้วนี้เราจะอยู่ที่เกม เราจะไปไฟเลยครับเมื่อไม่การเสียเวลาเรามันเริ่มเลยฮะตอนนี้ผมอยู่ที่สภาพันธ์โลก ปืนเลเซอร์ชนิด29 มมฮะอันนั้นมัน MK ไม่ใช่กูใช้อะไรคิดเนี่ย ใช้ส่วนหน้าทุย เอาละตอนนี้เริ่มแล้วครับ กระพริบแบบนี้สัญญาณแบบนี้ครับ เราเจอคู่แข่งที่อันตรายครับ เราใช้ยานขนาด209ครับ M9 M9 เอ้ย M9 เป็นรุ่นนี้รุ่นใหญ่มากฮะ มาดูว่าเราจะฆ่าได้กี่ยานรบกันครับผมมาดูเลยอ่ะแล้วตอนนี้รอโหลดเพื่อไม่การเสียเวลา รอโหลดมันรอโหลดนานถ้าพูดติดอ่างก็ขอโทษนะ แนวใหม่ครับเปิดใหม่โทษโทษเนี่ยระหว่างนี้ตื่นเต้นครับมันเปิดใหม่ระหว่างนี้เอาละครับตอนนี้ เอาละครับ19จะ warp เสร็จแล้ว warp เสร็จคนอื่นแม่งเสร็จละกูเพิ่ง warp ครับตอนนี้ฝั่งศัตรูได้กระจายกำลังแล้วเอ้ยฝั่งเราได้กระจายกำลังเอาละไปแล้ว เริ่มแล้วครับกระตุกอย่างพี่มากครับผมเดี๋ยวขอคอมมัน delay หน่อยฮะ ไปเลยครับ โอ้โหมึงเปิดมามึงกูโดนยิงเลย เดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่ใจเย็นพี่ใจเย็นใจเย็น นาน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 งั้นแหละ เปิดสงครามเลยพี่ เราเป้าหมายแล้วเต็ม อุปสรรคมีไว้ผู้ชนว้าว เสร็จไปหนึ่ง ระเบิดโอ้โห เจอแล้ว เอาเหรอ เอาเหรอ เอาเหรอเอ้ยเอ้ยเอ้ยชิบหายเอือ โอ้ยาน มึงนิ่งมาก เป็นคนใจเย็น มึงนิ่งมาก ไม่ขยับเลย เอาละตอนนี้ผมพังไปเลยครับ ตอนนี้ทีมเรานำศัตรูตอนนี้ศัตรูมีสองคนละเอ้ยสามลำด้วยกันตอนนี้อย่าเราไปดูที่คนหนึ่งครับเอาละยิงแล้วยิงแล้ว เรามาดูที่ยาน M9 โอ้โหกูกระตุก เริ่มหมดไปหนึ่งแล้ว เอาละครับกูจอบชนะ ตบมือด้วยครับสำหรับ mission แรกก็จบไปแล้วนะอย่างเรียบร้อยเอาละมาดูครับ ผมจะได้อะไรบ้างสำหรับใครที่อยากเล่นเกมนี้เราจะ หา นะอยู่ใน Steam เลยฮะโหลดได้เลยกันมาเล่นกันเยอะๆฮะแม่งกูเจอแต่ฝรั่งคนไทยไม่มี เจอแต่ฝรั่งหัวเกรียนคนไทยไม่มีมีแต่กูนี่แหละเล่น